มาเททุกคน
มันยำมากระบกแล้วมันคายนี่นี่ครับสบายดีทุกท่านที่ติดตามและรับชมมื้อนี้นี่เฮาเดินทางออกมาป่านะเดินทางออกมาสี่คนทีมงานเฮาก็เลยตอนนี้ก็มาฮอดแล้วนะในระหว่างทางเฮาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะเฮาก็การขับรถนะของที่เฮาเอามาก็หลายแนวอยู่เลยจนเต็มรถหมดเลยมีหม้อโม้ยพร้อมเอาบัดนี้เฮาสิพาลงไปเบิ่งอันหองโห้ยที่เฮาอยู่นี่นะหองโห้ยบ่อนคือบ่อนเฮาอยู่นี่นะโอ้คักเลยแบบนี้น้ำแกงไหลทึนๆพี่น้องนี่คักเลยคักเลยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะมาฮอดแล้วก็แล้วก็เฮ็ดบ่อนพักบ่อนอยู่นะนี่แล้วแหละ
ทำได้คะแนนเอาเอ็กโบงนะดีนะว่าผู้ไทย
ชัดเจนเลยลงไปแล้วเอสซอยโบ้งใส่ละข้าง
แนวกินกลางเว้นมื้อนี้ก็แกงเห็ด และฟักกระเล่นเสื้อพร้อมพอดีได้กระเล่นตัวหนึ่งมานำทาง
บงเฮาก็เบอร์โต
มาเททุกคน
โอ้หมื่นเลยนะ หมื่น
แล้ว
เนี่ยโยน
มือเว้ย เสียงสุดเลย อากาศไหม
การ มาตัดเอาไม้นะ มาตัดเอาไม้พุ่งไม้พางนั่นแบบ ย่อไปเอ็ดโถย เพราะว่ามาตะบ้านผัด ลืมโถยลืมโบ้งนะ เฮาสิมาตัดเอากระบังไม้แล้วไปเอ็ดโถยนะ โอ้ ลำใหญ่เติบเลยเนาะ พอดีเลยซะ
เอาไปมันล่ำเลยนะ
เอาขึ้นเหมือนลำเนาะ
โอ้ย โอ้โอ้
โอ้แตะเลย
อ่อนอ่อน
ไม้อ่อน ตัดเอาหลุมพี่นะ
ตัดไฟเลย นี่ฟองมันถึงไง ฟองง่ายได้
อืม
เอากูเลย
อ้าว เป็นไร ที่เริ่ม
อ่านี่แหละ
ตรงไหน
เอาเอาพาเข้าพาน้ำแล้วบัดนี้พี่น้อง มาเด้อกินข้าวเทงน้ำกัน
มันมีตัวเยอะกว่าบัง มันตรง
อืม
เจาะห้องมัน
โอ้สุดยอดเลยเว้ย สุดยอดเลยเว้ย
บัดนี้ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะเฮากะ สิได้ไปจอบโง่ของเฮาแต่ทีมงานเฮากะ ไปหาอยู่แนวอยู่แนวกินนะหาแนวกินมื้อแลง บ่อนนั้น ไก่ป่ามาดิ้นฝุ่นเลยนะ มามาควัดเป็นๆอยู่เตอถ้ำนะมันบ่ฝนตกบ่ ฝนตกบ่เฮามันก็เลยมาดิ้นฝุ่นอยู่นี่ บรรยากาศตอนแลงๆอยู่ป่าดงนะ มีมืดฝนนะจังน้อย สำหรับบ่อนนี้นี่ก็ เป็นถ้ำบิ้งนะนี่ เขามาเอา ฟดก็ยัง หากะแห้วฟดก็นะเขาเอา นี่ แถว แถวนี้นะ งูควายน่าจะมานอนดูนะ ขี้มันทั้งหมดมันย่ำมากระบกแล้วมันคาย นี่ นี่ มากระบกทั้งหมดเลยกองกับพูน ບ່ອນນີ້ນີ້สิเป็นถ้ำนะ ถ้ำที่ชาวบ้านเขามาเอ็ดตูบเซอร์นะ นี่ มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายละมาเอ็ดตูบเซอร์หลบแดดหลบฝนนะนะ นี่ เป็นสะเงิมหินออกมา เฮาก็ได้เห็นโกนหนูนะ เดี๋ยวเฮาสิแย่ลองเบิ่งว่าหนูมันยังอยู่อยู่บ่นะ บ่ออก เดี๋ยวบักลองเบิ่งเนาะ บักลงเลยนะ ไม้กับไม้ดอนนะจะบักหงายอยู่ โอ้ยโอ้ยลงมาเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เกือบสิทับโหเฮา เออมันบ่อยู่แล้วนี่ มันห่างเลย ห่างแล้วพี่น้อง มานั่งเศร้าพักก่อนพี่น้อง มันเฮาย่างออกมานี่ก็ย่างออกมาแต่บอนเฮาพัก ได้เจ็ดแปดกิโลได้แล้วป่านนี้ ไกล ไกลแห้งพี่น้อง โง่ไปไกล หาโง่ยังบ่เห็นนะ แงนี่นี่ คือโตใหญ่เติบแล้วนี่ หูเปเล็บเซฟอยู่นะ โอ้หินนี่ อย่าคือมีคนมาโจมแปะไว้นี่นะ ยังน้อยเดียวนึงบ่มันจับ คือมีคนมาโจมแปะไว้ ตัวนี้ติงได้อีเด้ เฮาสิ สะเล่าเฮมสะเล่าเฮมันติงเลยสิถ่ายให้เบิ่งนะ เฮ้ย ก้อนบักใหญ่ ดอกเพิงจับตามขี้หิน อ๋อ หมูป่ามาดูดนี่ยังใหม่ๆอยู่นะ หมูป่าดูด ตัวใหญ่เติบได้นี่เบิ่งจากห้อยนี่นี่ ตัวใหญ่เติบได้นี่ มันหากมาดูดนี่นี่ โอ้เจ้า เนาะ ดูดล่ามมาเพียง มาดูด ตัวใหญ่ถ้าได้เบิ่งไม่ใช่พี่น้อง ห้อยบักใหญ่นะห้อยดูด บ่อนจุดที่เฮาอยู่ตอนนี้ก็ ถือว่าสูงเติบนะนี่ ค่อยเห็นโหผู้ฟ้านั่น เสียงฟันไม้ปึกปึกอยู่เสียงเขาฟันไม้อยู่ฟ้านั้น บ่อนที่เฮาง่อยอยู่นี่ก็เป็นหน้าผานะ หน้าผาน่าจะสูงประมาณสิบห้าเมตร สูงเติบได้พี่น้อง ประมาณสิบห้าเมตรนะบ่อนเฮาอยู่นี่ เดี๋ยวอยู่เพ่งปลายไม้เลยนะ หมูป่านี่มันดูดเล็บมาแต่ตั้งแต่เตอพู้นเลยนี่บ่อนนี้ดูดเล็บมาอยู่แต่เตออยู่พีกันตอนนี้เฮากะเห็นหังหนูอยู่แล้วนะเด้อยู่ปลายไม้กุดเฮาสิแย่ลองเบิ่งอีหังนี้กะมันน่าจะมีมันน่าจะมีหนูอยู่นะหังนี้บ่เห็นอ้อเลยเด้ห่างหางอีแล้วตัวนี้ห่างหนูหางเนาะเฮาสิลัดตะลิ่งผู้ลงนะเพราะว่าเฮาขึ้นไปบ่อนจุดที่มันสูงๆเลยบ่อนโง่เคยอยู่แล้วมันบ่เห็นแล้วเฮาสิลัดลงไปบ่อนบ่อนมันเพ่งนะบ่อนกลางด้านพวกนี้นะลัดตะลิ่งลงเลยโอ้ย่างมาไกลพี่น้องเอ้ยหากก็เห็นห้องน้ำอยู่โหผู้นะมันเลยบ่มีห้องน้ำเลยแวะกินน้ำก่อนกินก็กินอยู่ห้องห้อยนี่เลยนะบ่มีน้ำสร้างบ่มีพี่เลยนะนี่สิขึ้นมากินอยู่เทิงพี่น้ำก็ใสใสงามเลยน้ำจากธรรมชาติเอาบาดนี้เฮากะลงมาฮอดบ่อนนั่นบ่อนที่มันเพ่งแล้วนะบ่อนธงเพ่งเลยแลเฮาได้ยินเสียงมาก็ลงโง่เฮาทั้งพู้นเลยเฮาสิไปหาเลาะอันเบิ่งโง่เฮาอยู่หั่นเลยพาไปเบิ่งพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอันบ่อนมันศักดิ์สิทธิ์บ่อนที่ชาวบ้านเขานับถือนะว่าอะไรก็บ่อนมันศักดิ์สิทธิ์ด่านตัวนี้นะมีบ่อนมันศักดิ์สิทธิ์นะเดี๋ยวเฮาสิเลาะไปหาโง่เลยไปถ่ายเฮ้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยนะว่ามันแม่นพี่เลือนเตอเขานับถือนะด่านตัวนี้นี่มีอันมีกกไม้กกไม้จิกไม้หั่งหลายเด้แถวบ้านค่อยนี่เอิ้นอันด่านป่าซาดนะตัวนี้ด่านตัวนี้นะ มาผัดบ่แม่นโง่เฮาซ้ำเนาะนี่ เป็นควายควายของทีมงานเฮานะ ควายของทีมงานเฮาที่มานำกันนี่เพิ่นก็มาหาควายเด้เพิ่นก็ แม่นโง่เฮาซ้ำเนาะพี่น้อง และ บอนที่เฮาว่าสิพาไปเบิ่งนั้นก็ ขาลบมาจึงพาไปเบิ่งนะ เฮาสิ ไปหาโง่ก่อน เพราะว่ายามมันค่ำขาลบมาจังไปถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ติดนี้ไว้ก่อนตอนนี้ ย่างมาอั่น ได้ครึ่งทาง ครึ่งทางจากอันบ่อนที่เฮาเห็นควายเขาที่นี่นะควายทีมงานเฮานะ เลยมาเห็นไหเขาบัดนี้นะป๊าดเถอะ โซนมันเขานี่พี่น้อง คือสิแม่นไหปีนี้นะ เพราะว่าเฮามาปีกายนี้ยังบ่เห็นไห ไหพื้นนี้ เขามาทางอยู่โหผู้เลยนี่ มาเฮ็ดไหเสื้อโหผู้เลย คันโง่ควายมาเฮานี่โอ้หมดเซ็ตเอเตอร์แล้วเลยนี่มัน นี่เท่งเขาก็อยู่ กว้างซะเลย ควายมาปล่อยอยู่ดงอยู่ด่านกะเดี๋ยวนี้น่ะ เซ็งแล้วพี่น้อง ยันมันเฮาโหเฮาโซนเขานะ ไหเขาก็หลายเดี๋ยวนี้นะอยู่ดงพี่นะ เขาเอ็ดไหหลายเลย เยอะเอาโง่ควายมามาปล่อยกะยะแน่นะ แล้วเอามาจอบเลยเลยยันมันเฮาโหเฮาโซนเขานะ มาฮอนี้เฮากะ สิได้เลาะมือเลยนะมาหาโง่เมยหาแล้วบ่เห็นนะ มื้อหน้าจังมาหาใหม่นะ ตอนเฮาออกมาแต่บ่อนพักนี่ บ่ายสองบ่ายสองโมงหั้นนะ ตอนนี้นี่ห้าโมงแลง ยังบ่เห็นโง่เลยแต่เฮากะสิกลับบ่อนพักแล้วมันค่ำแล้วนะ ป๊อเด้อพี่น้องหมู่ปลาซิวนี่ พิลึกเลยนะ แล่นแซวๆหลายเจอเลย โอ้แปลกประหลาดตาดีเว้ยหินบอนนี้พี่น้อง นี่ หินโถกลางด้านมาจุ่นขึ้นท้อบอนเดียวนี่พี่น้อง นี่ คือแบบเขา ปั้นขึ้นนี่นะนี่ มาจุ่นขึ้นท้อบอนเดียวนี่เลย เป็นตั้งคือสมโปะนี่นะ ตั้งขึ้นมาคือสมโปะนี่ หอยกระต่ายนี่นะพี่น้อง หอยกระต่ายเลยนี่ กระต่ายป่ายังมีอยู่ได้แถวนี้พี่น้อง ยังลายผมได้ เห็นเลยบ่ทันมันนะเอาบ่ทันมัน มันไวพิลึกกระต่าย เห็นเคยเห็นอยู่นะมาการมาพิลึกอะเห็นอยู่แต่ว่าเอา ยิ่งบ่ทันนะ ยังลายอยู่กระต่ายป่าแถวมันนี้ นี่ เฮาสิพาไปเบิ่ง บ่อนที่เฮาเว้าตอน เฮามาพีหั้นนะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หั้นนะ ขากลับเฮาพาไปเบิ่งบัดนี้นะ นก นี่เด็กก็เล่นก็เต้นยกๆ นกนกนะ เฮาเห็นกระไนอีได้กินนี่นะนี่เด้ๆกระไนนะ บ่มีอาวุธยิงมันพี่น้องบ่มีอาวุธเอามัน กระไนกับกระเล่นนี่นี่นกกระแซวห่างป่าผมอยู่นำกัน ไต่หนุ่มๆไปพวกปลายไม้แล้วนะ นี่ มาเฮานี้เฮาสิ แวะกินน้ำก่อนนะ ตั้งแต่มานี่ตั้งแต่บ่ายสองหา สี่โมงแรกนี่ได้กินน้ำสองเท่านี้ หากก็กินน้ำสองเท่านี้แล้วพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ มาฮอดบ่อนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เฮาเว้านะ เฮาสิพาเฮาไปเบิ่งเลยบัดนี้ อันนี้แม่น บ่อนที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เฮาบอกเนาะ นี่ คือแบบ บ่มีขี้เหงื่อเลยนะบ่มีคนปัดเอานะมัน มันเก่งมันแบบนี้ตลอดตลอดกาลเลยนะ นี่ มันเก่งมันแป้นแบบนี้ตลอดปีเลย บ่ว่าแล้งว่าฝนมันก็เก่งแบบนี้นะ สังเกตเบิ่งบ่อนอื่นนี่มันสิมีเบอร์ตองเบอร์ไปเลย แต่บ่อนนี้นี่บ่มี มันเก่งเองมาเลยบ่มีคนปัดคนกวาดนะ นี่มันสังเกตเบิ่งก็สิมี หลักเข้าบูชาที่อั่น ชาวบ้านเขามานบมาไหว้นะ แต่เก้านี่ บ่อนนี้นี่เป็นอันนะ กองขี้เถ้าเด้กองขี้เถ้าขนาดใหญ่เลยนะ อันกว่าสุมโป๊ะพอเลยกว่าอัน จอมโป๊ะนะ เป็นกองแต่เดี๋ยวนี้นะ มันฝนตกเสื้อเลยมันก็เปื่อยมันก็ยุบลงมาเลยแต่เป็น แบบที่เห็นนี่แหละ แจบลงหมดแต่เก้านี้มันเป็นกองขี้เถ้าขนาดใหญ่เลย สถานที่แห่งนี้นะ ชาวบ้านเขาเอิ้นนั่นวัดลานแปนนะ ชาวบ้านแถวเขตนี้นะ และเขาก็นับถือมานบมาไหว้เขาเอิ้นวัดลานแปน พบห้อยฟ้านนะพี่น้อง นี่ คือซีเมนต์มันแหลนนะนี่ ห้อยสักลง นะ นี่พี่ นะ ห้อยฟ้าน ตามทางเลยเด้นี่ นะ ห้อยมาย่อมมาย่อมไป นี่ หากไปมือเว้นนี่เบิ่งนี่ ห้อยยังไหม้อยู่นี่ หลังจากที่เฮาย่างมา สองสามชั่วโมงนะบัดนี้เฮาก็ สิได้ปิดคลิปนะ เฮาย่างนี่ว่าเซอร์ย่างมือบ้านนี่ก็ ฮอดแต่เฮิง ความไกลนะ และมานี้เฮาก็สิได้ปิดคลิปเพียงส่ำนี้นะ คลิปหน้าจังมาต่อกันใหม่แล้วเลิกก็ ขอขอบใจที่ฮับเบิ่งฮับชมแต่ต้นจนจบนะ คลิปหน้าจังมาต่อกันใหม่เฮาสิถ่ายให้เบิ่ง ระหว่างที่เฮาอยู่ป่านี่นะ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งไปก่อนคลิปนี้